อ่ะเปิดมาก็น่ารักเลย
<laughs>
<laughs> ชื่ออะไรครับ
เชคกี้ค่ะ
ครับเล่น PK ด้วยกันไหมครับ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้นี่กำลังจะกดให้เล่น
มันคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นการเล่น PK กันนี่แหละครับ
PK คืออะไรไม่รู้จักไลฟ์ครั้งแรก
ก็แรกครั้งแรกด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกดติดตามนะครับเราอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
ขอนแก่น
เป็นชาวขอนแก่นด้วย อ๋อ ทำไมดูเขินๆจังเลยอ่ะอันนี้กดผิดหรือเปล่าหรือว่ากดสุ่มมา ลองสุ่มดูใช่ไหม
สุ่มดูคืออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อเป็นการสุ่มมา PK กันครับมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ทานข้าวยังครับ
งงอยู่เดี๋ยวขอดูก่อน
อันนี้ง่วงนอนใช่ไหมฮะ
เมา
มาโห อันนี้ขออนุญาตถามครับมีแฟนหรือยังครับ ไม่มี อยู่ขอนแก่นด้วย รู้ไหมว่าผมก็อยู่ขอนแก่นเหมือนกัน
อ้าว
เหมือนตุ๊กตาเลยนะฮะ ทรงผมอ่ะ
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
ใช่ ที่ตัวการ์ตูนตัวนั้นมันจะเป็นนางฟ้าครับ
君の虜になってしまえばきっと。
อื ม ตุ๊กตาลาบูบู ผมเป็นคนทุกที่ครับ
โอเค ทำไมถึงไม่มีแฟนล่ะครับคุณอะไรนะกีกี้
ไม่รู้ดิ
อืมเบื่อเหรอ
ไม่รู้อะไม่มีคนจีบ
ฮะ ไม่มีคนจีบ
อืม
น่ารักขนาดนี้ไม่มีคนจีบได้ไง
อืม เขาคงคิดว่ามีแฟนกันมั้ง
อ๋อ งั้นจีบเลยแล้วกันเนาะ
เบิ่งทรงหัวใจใจอ่อนแอแล้วเพราะแพ้นางแพ้ความงามของนางที่ย้อนมาจากหัวใจ